ผักแต่ละสีไม่ได้มีแค่ความสวย สามารถบอกสารอาหารได้ด้วย สวัสดีค่ะ พยาบาลจุ๋ม ชาแนล ช่องทางการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์การใช้ชีวิต วันนี้เราจะมาพูดถึงอาหารที่เรารับประทานกันอยู่ทุกวัน นั่นก็คือผักค่ะ ผักมีหลากสีและดีต่างกันอย่างไร วันนี้เรามาเติมความรู้เรื่องนี้กันนะคะ เราเคยสังเกตไหมคะว่า ผักที่เรากินกันทุกวันมีหลายสีเหลือเกิน ทั้งเขียวแดงเหลืองม่วงขาว แต่ละสีไม่ได้มีแค่ความสวยงามเท่านั้นนะคะ เพราะสีของผักยังบอกถึงสารอาหารและประโยชน์ที่ต่างกันด้วย เรามาเริ่มกันที่ผักสีเขียวเลยค่ะ ผักสีเขียวเช่นคะน้า ผักโขม บรอกโคลี ผักบุ้ง เต็มไปด้วยคลอโรฟิลล์ วิตามินซี วิตามินเค รวมถึงกรดโฟลิกที่ช่วยบำรุงเลือดและเซลล์ต่างๆในร่างกาย ยังมีใยอาหารสูง ช่วยระบบขับถ่าย และควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี เรียกได้ว่าเป็นสีที่ต้องมีติดจานทุกวันเลยก็ว่าได้ สีแดงค่ะ ผักและผลไม้สีแดงเช่นมะเขือเทศ พริกหวาน บีทรูท หรือแตงโม อุดมไปด้วยสารไลโคปีน และแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดความเสี่ยงเรื่องโรคหัวใจและมะเร็ง แถมยังช่วยบำรุงผิวให้ดูสดใส เสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นค่ะ สีเหลืองและสีส้มค่ะ กลุ่มผักสีเหลืองและสีส้มเช่น แครอท ฟักทอง พริกหวานเหลือง มีสารเบต้าแคโรทีน ซึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ ได้ ช่วยบำรุงสายตา ผิวพรรณ และเยื่อบุในร่างกายให้แข็งแรง เหมาะมากสำหรับคนที่ใช้สายตาเยอะ หรืออยู่หน้าจอคอมนานๆค่ะ ผักสีม่วง สีม่วงเช่นกะหล่ำปีม่วง มะเขือม่วง ใบโหระพา อุดมไปด้วยสารแอนโทไซยานิน และเรสเวอราทรอล ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย บำรุงหัวใจ และยังมีส่วนช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ได้อีกด้วย เป็นสีที่หลายๆคนมักมองข้าม แต่ประโยชน์ไม่ธรรมดาเลย ผักสีขาวค่ะ ผักสีขาวเช่นกระเทียมหอมหัวใหญ่ เห็ด ดอกกระหล่ำ มีสารอะลิซิน และโพลีฟีนอล ที่มีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียและไวรัส ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ลดไขมันในเลือด และบำรุงหัวใจให้แข็งแรง แม้สีจะเรียบๆ แต่คุณค่าทางอาหารไม่แพ้สีอื่นเลยนะคะ สรุปได้ง่ายๆว่า การกินผักให้ได้ประโยชน์สูงสุด ไม่จำเป็นต้องเลือกแค่ชนิดใดชนิดหนึ่ง เพียงจัดให้หลากสีลงในมื้ออาหารแต่ละวัน ก็เหมือนเติมสารอาหารครบทุกหมู่ ให้ร่างกายได้แข็งแรงสดใสจากภายในได้แล้ว ใครที่อยากสุขภาพแข็งแรง เริ่มง่ายๆ แค่พยายามกินผักให้ครบทุกสีในจานของคุณวันนี้เลยนะคะ แล้วเรายังมีเคล็ดลับในการกินผักให้ได้ประโยชน์มากขึ้นมาฝากด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ล้างผักให้สะอาด แช่ในน้ำผสมน้ำส้มสายชูหรือน้ำเกลือประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ แล้วล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง เพื่อลดสารเคมีตกค้าง ข้อที่สอง หลีกเลี่ยงการปรุงนานเกินไป การต้มหรือผัดนานๆ จะทำให้วิตามินสลาย ควรลวกหรือผัดให้แค่พอสุกนะคะ สาม กินสดบ้างสลับกับสุก ผักบางชนิดอย่างมะเขือเทศเมื่อผ่านความร้อนจะปล่อยไลโคปีนออกมามากขึ้น ส่วนผักใบเขียวควรกินสดเพื่อให้คงวิตามินซีไว้ค่ะ และสี่ค่ะ จับคู่ผักกับน้ำมันดี เช่นน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันงา จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมันได้ดียิ่งขึ้น และข้อที่ห้าค่ะ เลือกผักตามฤดูกาล นอกจากราคาจะถูกแล้ว ยังได้ของที่สดใหม่ แถมมีสารอาหารสูงกว่า และปลอดภัยจากสารเร่งการเจริญเติบโตด้วยค่ะ แค่รู้จักเลือกผักให้ครบสี และใส่ใจวิธีปรุงเล็กน้อย ก็ช่วยให้การกินผักของเรากลายเป็นกุญแจสำคัญสู่สุขภาพที่ดีได้ไม่ยากเลย เพื่อนๆมีผักในดวงใจและผักที่ไม่ยอมทานกันบ้างไหมคะ ลองเปิดใจทานผักให้มากขึ้น ก็จะทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ